สร้างสรรค์ทุกความอร่อยด้วยทีพอต คัพเค้กเนื้อแน่นและนุ่มฟูละมุนลิ้น ปัจจุบันเป็นที่นิยมกันมากค่ะ วันนี้เรามีไอเดียในการทำคัพเค้กชาเขียวมาเอาใจใส่ชาเขียวกันโดยเฉพาะ เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราจะเริ่มกันที่การทำคัพเค้กกันก่อน ใส่แป้งเค้กลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟู ผงชาเขียวและเกลือป่นเสริมไอโอดีน เคล้าให้เข้ากัน เตรียมไว้ก่อนค่ะ ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในอ่างผสม ตามด้วย เอส พี ตีด้วยความเร็วปานกลางประมาณ หนึ่ง นาทีจนเข้ากัน ใส่ทีพอตข้นหวานลงไปแล้วตีต่อที่ความเร็วปานกลางอีก ห้า นาที ใส่ไข่ไก่ ตามด้วยนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ช่วยให้เนื้อเค้กมีความหอมมัน เนื้อขนมนุ่มขึ้น ตีจนส่วนผสมเข้ากัน ลดเป็นความเร็วต่ำ เติมแป้งที่เตรียมไว้ ตีจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วปิดเครื่อง ตักส่วนผสมที่ได้ใส่ถุงบีบ บีบลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ ประมาณ สามส่วนสี่ ของพิมพ์ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส นานประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งสุก เสร็จแล้วนำออกมาพักเตรียมไว้ มาถึงวิธีการทำบัตเตอร์ครีมชาเขียว ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในอ่างผสม ตามด้วยเนยขาวและทีพอตข้นหวาน เพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมหวานกำลังพอดี ตีด้วยความเร็วปานกลางประมาณ ห้า นาที ค่อยๆเติมผงชาเขียว ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน ตีจนกระทั่งขึ้นฟู ตักส่วนผสมที่ได้ใส่ถุงบีบ บีบแต่งบนคัพเค้กที่เตรียมไว้ โรยด้วยเม็ดบุก brown sugar จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ คัพเค้กชาเขียว สูตรนี้ต้นทุนไม่สูง หนึ่งสูตรทำได้ประมาณ สิบเจ็ด ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ สิบสองบาทสิบห้า สตางค์ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ